สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะฮะผมจะมาชำแหละดัดแปลงวิทยุเทปเก่านะฮะมาทำเป็น ซาวด์บาร์ 2.0 โดยผมจะใช้เป็นอุปกรณ์เก่าทั้งหมดนะที่มันมี เราก็จะได้แอมป์ขนาด 18 วัตต์มาใช้งานแล้วล่ะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะผมได้รีวิววิทยุตัวนี้ไปแล้วชื่นชอบเสียงกลางของ IC ตัวนี้นะฮะก็เลยจะนำมาประยุกต์การใช้งานครับ โดยลำโพงเดิมนะที่ติดมากับตัวเครื่องทีวีเนี่ย การวางแนวลำโพงมันจะอยู่ด้านล่างของเครื่องนะฮะทำให้บางทีเนี่ยเสียงทีวีมันไม่ค่อยมีมิติเท่าที่ควร ผมก็เลยจะจัดวางลำโพงไว้ซ้ายขวาให้กับทีวีแบบนี้นะครับ เวลาดูช่องหนัง ช่อง Mono ช่องฟรีทีวีผมอยากให้เสียงต่างๆนะ มันพุ่งออกมาจากด้านหน้า เหมือนในโรงหนังอะครับ ที่พุ่งมาจากจุด center ก่อนอื่นนะเราก็นำวิทยุเทปเก่าตัวนี้นะ มาถอด ก็จะเจอกับแผงวงจรขนาดใหญ่ ส่วนตรงนี้นะก็คือสาย aux input นั่นเอง ที่ผมเคยต่อเล่นเอาไว้นะ เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องถอดทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยต่อใหม่ พลิกมาอีกด้านนะ ก็จะเจอกับโอ้โห อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ เยอะแยะเต็มไปหมดครับ ตรงนี้เป็น IC ใช่ไหมครับ 2 ตัวนี้ก็จะเป็น volume เร่งลดเสียง และก็มี volume เสียงแหลมนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟเข้า AC จากหม้อแปลง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับ คงจะเป็นการไล่วงจรเสียง Input ให้เจอ และก็น่าจะตัดวงจรให้มันสั้นลงด้วยครับ หลังจากเราถอดโครงของวิทยุออกไปหมดแล้วครับ ก็จะเหลือกับหม้อแปลงกับแผงวงจรอย่างนี้ ในส่วนต่อไปนะ เราก็จะมาหา Input ขาเข้าของสัญญาณเสียงกันครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเสียบลำโพงเดิมกลับเข้าไปก่อนนะ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องแล้วก็เร่ง volume เอาไว้สัก medium นะ ไว้กลางๆแล้วกันครับ วิธีที่ง่ายที่สุดในการหาสัญญาณนั่นก็คือ เพื่อนๆใช้โลหะนะฮะจะเป็นไขควงหรือว่าคัตเตอร์อะไรก็ได้ครับ คอยแตะบริเวณปุ่ม Master Volume ถ้ามันมีเสียงช็อตออกลำโพง ก็แสดงว่าเพื่อนๆเจอกับ Input แล้วล่ะครับ แต่ถ้ามันช็อตออก IC ก็คือมันพังนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ย้อนกลับไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆ ผมไล่ย้อนกลับไปนะ จนมันไปเข้าที่ R ตัวหนึ่ง พอออก R เสร็จก็เข้าสวิตช์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ มันเป็นสวิตช์เหมือนกับสวิตช์ปรับโหมดครับ สามารถปรับเป็นโหมด mono หรือ Stereo ก็ได้ แล้วก็ไล่ต่อมานะจะมาผ่าน R อีกตัวหนึ่ง ก่อนที่จะข้ามไปภาควิทยุนะ มันก็จะมีคาปา coupling อยู่ 2 ตัว เราจะเอาสัญญาณเข้าตรงนี้นี่เองครับ ก็คือจะต่อสัญญาณก่อนเข้าคาปานั่นเอง แล้วก็ขูดลายวงจรที่จะไปคลื่นวิทยุให้ขาด เพราะเราไม่ต้องการใช้งานเสียงจากคลื่นวิทยุแล้ว ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมีเฮแน่นอนครับ เดี๋ยวคลื่นอื่นมาแทรก อาจจะเป็นคลื่น UFO ก็ได้นะครับ ผมจะจ้ำสาย RCA ตัวเมียนะฮะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เอาแจ็คมาต่อครับ เสร็จแล้วครับสำหรับภาค Input หลังจากนั้นนะก็ตัดสายไฟที่ออกลำโพงนะฮะ นำมาต่อกับลำโพงชุดใหม่ 4 โอห์มที่ผมมี หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นลำโพงเดิมของมันก็ได้นะครับทำ body ให้มันสักหน่อยนะก็จะได้ลำโพง 1 คู่ข้างทีวีแบบนี้ เสียงที่ได้นะก็ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวครับ แต่มันมีปัญหาตรงที่ขนาดของแผงวงจรนะที่มันค่อนข้างใหญ่ออกจะเปลืองพื้นที่เป็นอย่างมากครับ รวมไปถึงมันมีสัญญาณอื่นรบกวนด้วย ยิ่งวงจรมีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่นะก็จะมีสัญญาณอื่นๆมารบกวนมากเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะทำการตัดวงจรอีกแล้วครับ โดยผมไม่ได้ตัดมั่วซั่วนะฮะจะตัดเท่าที่เราใช้งานจริงๆเท่านั้น มันก็จะเหลือแค่นี้เองครับ หลังจากนั้นก็นำวงจรไปทำความสะอาดด้วยทินเนอร์ ย้ายจุด Input มาใกล้ๆ Volume Master นะฮะ แล้วก็ถอดคาปา coupling ตัวเมื่อกี้นะฮะ มาใส่ตรงนี้ด้วย ส่วน ground เสียงนะ ผมก็จะมาลงตรง ground ใหญ่ของระบบแบบนี้ครับ วงจรนี้นะจะมี VCC อยู่ 2 ชุดนะต้องป้อนไฟเลี้ยงทั้ง 2 ชุด IC ถึงจะทำงานทั้งหมดครับ แต่เมื่อกี้นะที่เราตัดวงจรออกไป ผมก็ไม่ทราบว่าเสียบปลั๊กไปแล้วมันจะทำงานหรือเปล่าฮะ โดยขาไฟเข้าของ IC นะนั่นก็คือขา 12 และขา 1 เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์นะฮะคีบกาวทิ้งไว้ แล้วก็วัดไฟดูว่าไฟมาหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีไฟทั้งสองขาครับ ก็แสดงว่าวงจรนี้ไฟที่มาเลี้ยงมันต้องขาดตรงไหนสักที่ครับ ค่อยๆมาไล่วงจรดูใหม่ ขา 12 กับขา 1 นะ ปรากฏว่ามันใช้แหล่งจ่ายเดียวกันครับ ไล่ย้อนกลับไปนะ มันข้ามมาตรงนี้นะ แล้วมันก็มาขาดตรงนี้นี่เองครับ ตรงที่เราตัดต่อตรงนี้ ดูจากจุดบริเวณเดียวกันนะ ก็มีลายวงจรอีก 3 เส้นที่มันขาดเหมือนกันครับ ผมจะวัดไฟดูนะครับ ถ้าไฟมาเส้นไหน ผมก็จะจ้ำเข้าขานั้นครับ เส้นที่ 3 นะ มีไฟ ผมก็จ้ำขาที่ 4 เมื่อกี้นะ เอาไฟมาใส่ตรงนี้เลย หลังจากนั้นก็วัดไฟที่ IC ดูครับ ปรากฏว่าไฟมาเลี้ยงที่ระบบแล้ว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ซาวบาร์ 2.0 วงจรขยายเสียง 18 วัตต์นะ จากวิทยุเทปเก่า
และรายการ Larry King Live ก็ได้มีส่วนร่วมในหลายต่อหลายเหตุการณ์เป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญในสหรัฐอเมริกา
เพื่อนๆจะใช้เป็นลำโพงของมันเองนะหรือว่าเป็นลำโพงที่มีอยู่แล้วแบบนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
ถ้าไม่มีต้องยึด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อน ที่นี่เราปกครองตัวเอง เราเป็นประเทศ
และต้องดูแลจัดการงานที่แสนน่าเบื่อและซับซ้อน